เจ้าไก่ต่อนะครับ เสียงเพราะนะครับตัวนี้ ปรับสภาพเข้ากับพื้นที่ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับคุ้นชินและคุ้นเคยกับ พื้นที่ใหม่เรียบร้อยนะครับมีเพื่อนเยอะด้วย มีสาวๆไก่สาวๆเยอะด้วยนะครับ เขาผสมพันธุ์แล้วนะครับกับไก่สาว เคยลงคลิปไปแล้วนะครับ เป็นพ่อพันธุ์อย่างดีเลยครับ นี่ก็รอนะครับรอไก่สาวตัวที่เขาผสมพันธุ์ด้วยนะครับ วางไข่นะครับ เราก็จะได้ ไก่ต่อตัวน้อยนะครับ ตัวนี้สวยเลยครับ เสียงเพราะด้วยรูปร่างดีเลยครับ หุ่นสวยๆงามๆนะครับ หากินกับป่า ในสวนยางพารานะครับ นั่นแหละครับตัวนั้นแหละครับตัวที่เขาผสมพันธุ์ด้วยนะครับ ไก่สาวตัวนั้นแหละครับ ไปด้วยกันบ่อยๆ เรียบร้อยเลยครับ เอาอีกแล้วครับ ผสมพันธุ์อีกแล้วนะครับ เรียบร้อยเลย ผสมพันธุ์อีกแล้วเจ้าไก่ต่อ